ชาติ
ร้อนร้อนร้อน
มาหา วันนี้กินข้าวกับหยังไปนะ
ไก่นึ่งนึ่งไก่
อ้าเพิ่นได้กินนึ่งไก่
เห็นว่า แซ่บเด้อกินข้าวก่อนเนี่ย
กินนึ่งไก่ แซ่บแซ่บแซ่บ
หม้อหน่อไม้นึ่งไก่
หม้อหน่อไม้แม่ไล่ก็แซ่บแซ่บซี่มึงรู้แซ่บอีหลีบ่
ชุบ แซ่บอยู่
แซ่บบ่ หมกหน่อไม้แม่ไล่แซ่บเด้อ
สุดยอดสุดยอด
สุดยอดเลยหมกแม่ละอันนี้หมกหน่อไม้นี่
นึ่งไก่กับหม้อหน่อไม้ ไอ้ไม่ได้กินให้เลยมันนี่นะ
อยากเผ็ดเนาะ
เออเผ็ดน้อย
ผู้มักเผ็ด กิน นึ่งไก่พร้อมฝนตกเด้อมื้อนี้นะ ฝนก็ตกพอฝน กินนึ่งไก่แซ่บ
ไปแล้วมันสามนี่นะ
ๆ
ร่วมน้ำอ่ะ
มากินนำกันทุกผู้ทุกคนเด้อ มื้อนี้มาบีเฮิรนมาบีจ๋าพาเพิ่นนึ่งไก่ได้มื้อนี้นะ กินนึ่งไก่กับหมกหน่อไม้แม่ไล่ แซ่บแซ่บ
มาเด้อบุ๋มเอ้ย แซ่บเด้อ
มากับมากินกับพร้อมกับผลกับพากับผลได้มื้อนี้นะ มากิน
หม้อใหญ่แต่วันชุบ
อืม
หน่อไม้กันเลย
หมกใหญ่ได้
เอ๊ะส่ง
เพราะว่า มันหน่อไม้บ่อึดเราก็เอ้ยเลยเอ็ดใหญ่หั้นนะ
จักบาท
สิบบาท
จ้า โอ้ยก็ซื้อกิน
แม่นซื้อกินดีกว่า
ดีกว่าเอาเฮ็ดเสียเวลา ซื้อมาได้กินเลย
อืม แซ่บอี
ตัวมันบ่ฮ้อนกินตีนนั่นใครนะ
<laughs> กินตีนแล้วแซ่บ <laughs> ชอบกินตีน <laughs> อืม
เรียกลงนะ
กินนึ่งไก่แซ่บๆ กับหมกหน่อไม้หมกหน่อไม้แม่ไล่ก็แซ่บแซ่บเด้อผู้ใดยังบ่ได้กินนะ ไปซื้อกินเด้อมื้ออื่นเช้าตลาดบ้านพิมาน พบพ้อกันใหม่กับคลิปหน้าเด้อ